สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวอนุธิดา คำชมทรัพย์ กำลังศึกษาอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 แผนการเรียนวิทย์คณิต โรงเรียนอารยามพิทยานุสรณ์ จังหวัดกระบี่ เหตุผลและแรงบันดาลใจที่หนูเลือกเรียนสำนักวิชาศึกษาศาสตร์ วิชาเอกสังคม หนูเคยสงสัยเสมอว่าประเทศไทยเคยผ่านอะไรมาบ้าง และทำไมแต่ละภาคถึงมีวัฒนธรรมที่แตกต่างกัน ตอนที่หนูเรียนวิชาสังคม วิชาสังคมไม่ใช่เป็นแค่การท่องจำ แต่มันคือเรื่องราวของโลก เรื่องราวของคน และเรื่องราวของตัวเราเอง ตั้งแต่เด็กหนูมีครูวิชาสังคมท่านหนึ่ง ท่านได้สอนสนุกมาก และท่านไม่ได้แค่ให้จำ แต่ท่านได้เล่าเรื่องเหมือนกำลังดูหนังอยู่ ทำให้หนูรู้สึกอยากรู้ อยากเห็น และอยากค้นพบด้วยกับตัวเอง และหนูคิดว่าถ้าวันหนึ่งหนูได้เป็นครู หนูอยากสอนให้สนุกแบบนั้นบ้าง หนูอยากเป็นครูสังคม เพราะวิชาสังคมไม่ใช่แค่เรื่องในตำรา แต่คือเรื่องราวของชีวิตจริง หนูอยากให้เด็กๆเข้าใจว่าสังคมเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ เศรษฐกิจ หรือกฎหมาย เพราะมันมีผลต่อชีวิตประจำวันของทุกคนค่ะ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ หนูเป็นคนที่ชอบการพูด ชอบการเล่าเรื่อง และชอบให้คนอื่นเข้าใจในสิ่งที่เรารู้ และหนูคิดว่าการถ่ายทอดความรู้เป็นสิ่งสำคัญ และเป็นสิ่งที่มีคุณค่ามากค่ะ ถ้าหนูได้เป็นครูนะคะ หนูจะไม่ใช่แค่คนสอน แต่หนูจะเป็นผู้รับฟังของเด็ก เพราะหนูอยากให้ในห้องเรียนเป็นที่ที่ทุกคนกล้าคิด กล้าถาม กล้าตอบ และรู้สึกสนุกไปกับการเรียนรู้ เพราะหนูเชื่อว่าถ้าเราเรียนรู้ด้วยความสนุกเราจะได้ไม่ลืม ความสำเร็จไม่ได้เกิดจากโชค แต่เกิดจากความพยายามและความมุ่งมั่น ขอบคุณค่ะ